<laughs> มันจะฆ่าแล้ว <laughs> มันจะปฏิบัติการแล้วเฮ้ยมันจะอะไรเนี่ยมันเดินตามมาทุกที่เลยนะให้ตายเถอะเฮ้ย
ไปพี่แล้วมันมีภารกิจในห้องนั้นน่ะ
อย่าอย่าวิ่งกลับไปมันดับไฟแล้วม่อนไม่สีดำก็ฟ้าตอนนี้นะจังหวะนี้ที่มันตามมาแล้วมันตามมาติดติดม่อนระวังนะ ฉันคือยอดนักสืบจิ๋วโคตวย <laughs> เดี๋ยว
ไม่ทำไมคือมันต้องภารกิจตรงนี้ตลอดเลยวะ
ใช่เหรอเกิดปุ๊บเดินหน้าไถภารกิจทันทีเฮ้ยนี่ทำนานแท้ป้าไปเร็ว <laughs> อย่าตามมา มองเดินโคตรช้าเลยเฮีย
มันปรับลงอีกนะเนี่ยนิดหนึ่ง
แม่งไม่น่ารอดแบบนี้ <laughs> เดินช้ามากเลย ไปลุง
นี่ไปด้วย
เอ้ย เฮียไม่ได้หยุดไม่ได้แล้วจังหวะนี้กูถูกฆ่าแน่ๆหนึ่ง
อืมในห้อง
สองสามอุ้ยอย่าสั่นสิโทรให้ตายเถอะโอเคครับผมเหมือนมันจะเดินแยกไปแล้วนะจังหวะนี้ให้ตายเถอะไปข้างบน เพราะผมก็จะทำภารกิจเสร็จแต่ละอันนี่มันชั่วโมงหนึ่งเลย <laughs> เดินโคตรไกลเลย ปกติรู้สึกว่าไม่เดินไกลขนาดนี้ เดี๋ยวฉันขอดาวน์โหลดไฟล์ก่อน แล้วฉันจะตามไปสมทบอีกทีหนึ่ง เร็ว
ซีไล เอ เอฟ เค
เร็วรีบเร็วสิ
อ่ะ ซีไล เอ เอฟ เค อ่ะ
ไม่รู้สิเดี๋ยวมุดท่อกลับไปดูก่อนเอ้ยไม่ใช่ <laughs> คิดว่าน่าจะมีคนเป็นศพไปแล้วแหละจังหวะนี้
เฮ้ยชิบหายเลยว่า
โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอดูไอ้นี่ก่อนนะปิ้ง เฮ้ยพ่อไม่มีใครเดินไปทางนั้นเลยแสดงว่าพวกมันอยู่ทางนี้กันหมด เดินช้าเหลือเกินรีบไปเร็วตรวจหาความจริงเอ๊ะอะไรเนี่ยอ๋อ โอเค
เฮ้ยมีโซฟ
เอ้ย เอ้ย
ตอนนี้มันอยู่กับสีชมพูตลอดเวลาเลย
เดี๋ยวไปอยู่กับสีชมพูตลอดเวลาได้ยังไงวะพี่แม่งแยกมาทำภารกิจคนเดียวพี่ผิดอะไรวะแต่พวกมอนแม่งแปลกมากคือพวกมอนไม่ได้ผ่านเซ็นเซอร์กลางทางเดินเลยอ่ะ
เอ้ยเอ้ย เซอร์ตรงไหนอะ
จริงนะเว้ยพี่แวะเข้าไปดูในคอมตรงห้องก่อนที่มันจะถึงทางไปสีเหลืองๆนึกออกไหม
ตรงไหนวะ
ม่อนนึกออกไหมทางมันจะเป็นเดินเข้ามาทาง วี ใช่ไหมแล้วก็ตรงไป ตรงนั้นมันจะมีเส้นกั้นแล้วมันจะเซ็นเซอร์ถ้าใครผ่านมันจะขึ้นในคอมตึ้งว่าแบบผ่านทางนี้ผ่านทางชื่อพวกม่อนไม่มีแถวนั้นเลย
อ๋อ
ไปอยู่ไหนกันมา
พวกพวกมันอยู่ห้องสแกนตัวมันอยู่กับสีชมพูอะ
อ๋ออยู่ข้างล่าง ใช่เหรอ
ใช่มันอยู่กับมันตลอดเวลาเลย
ไปอยู่อย่างนั้นได้ยังไง เฮ้ยกูว่าใช่แล้วไอ้นี่แหละ <laughs> ไอ้สีเหลือง
<laughs>
<laughs> ดูก่อนนะน่าจะใช่วะ
เฮ้ยกูหลังมันตีสนิทกับสีชมพูแล้วให้มันจะให้แล้วให้มันจะโหวตพี่แล้วนะ
เฮ้ยม่อนทำได้ไงวะเหี้ยไม่โคตรเหี้ยเลย <laughs> ขายเพื่อน เฮ้ยดีนะไหวตัวทันไม่งั้นนี่เอ้ย
มันกะจะให้มันโบยพี่
มันมันเมื่อกี้ม่อนแม่งหักเหลี่ยมโหดว่ะแต่แล้วแม่งแมปแม่งเดินโคตรช้าพี่ยังหาม่อนไม่เจอเลย